สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการ DSD Channel ค่ะ สำหรับ อี พี นี้จุนพาทุกๆท่านมาที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สี่สิบสาม ตากค่ะ ซึ่งที่นี่มีการฝึกอบรมในหลักสูตรผู้รักษาความปลอดภัยค่ะ การฝึกอบรมจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผอ.กันค่ะ ไปกันเลย ค่ะ และตอนนี้นะคะ จุนก็อยู่กับผอ.พงศักดิ์ค่ะ ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สี่สิบสาม ตากค่ะ สวัสดีค่ะผอ.
ครับสวัสดีครับ
ผอ.ค่ะ เมื่อกี้จูนเดินเข้ามาในสถาบันเนี่ยค่ะ
ครับ
จูนเห็นมีทหารกำลังฝึกอบรมอยู่ ตรงนี้มีการฝึกอบรมอะไรล่ะคะ
อ๋อครับ สำหรับวันนี้นะครับ เรามีการฝึกอบรมหลักสูตรรักษาความปลอดภัย
ค่ะ
นะครับ ซึ่งทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สี่สิบสาม ตากเนี่ยนะครับ เราได้รับอนุญาต
อืม
นะครับ ในการจัดฝึกอบรมหลักสูตรรักษาความปลอดภัยนะครับตาม
ค่ะ
เอ่อ พรบสามสิบสี่นะครับ วรรคสองแห่งพรบรักษาความปลอดภัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
ค่ะ แล้วทำไมเราถึงสนใจที่จะมาเปิดฝึกอบรมสาขานี้ล่ะคะ
อ๋อ ใน ในครั้งนี้นะครับ เนื่องจากเรามี อ่า เรามีภาคีเครือข่ายคือทหารนะครับ
ค่ะ
ก่อนปลดประจำการที่ ที่เขาจะเข้า เขาจะปลดประจำการอยู่แล้ว เราอยากให้เขามีอาชีพก็เลยหารือกับทาง
อืม
อ่า ผู้การนะครับ ก็มีมติเห็นชอบว่าส่งทหารเข้ามาฝึกอบรมและทหารเหล่านี้นะครับ ส่วนหนึ่งในการฝึกเขาก็จะมีอาชีพติดตัว และสามารถที่จะไปประกอบอาชีพรักษาความปลอดภัยตามห้างร้านบริษัทหรือส่วนราชการต่างๆได้
อืม อืม
โดยถูกกฎหมายนะครับเนื่องจากว่ายามรักษาความปลอดภัยณปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
เรามีพรบควบคุมนะครับ
ค่ะ
คนที่จะเป็นยามได้จะต้องผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรรักษาความปลอดภัยจำนวนไม่น้อยกว่า สี่สิบ ชั่วโมงครับ
อืมแล้วที่นี่นี่เอ่อมีเป้าหมายกี่รุ่นกี่คนยังไงบ้างคะ
หลักสูตรนี้นะครับ เรามีเป้าหมายที่ปีนี้มีเป้าหมายที่ ยี่สิบ เนื่องจากว่าเราได้รับการจัดสรรงบประมาณ งบพัฒนาจังหวัดนะครับ ของจังหวัดตากนะครับ จำนวนฝึกอบรมจำนวน ยี่สิบ คน ซึ่งก็ครั้งนี้เราดำเนินการระหว่างห่วงวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับ ก็ขันแข็งนะครับ เห็นสังเกตว่าจะมีการทะมัดทะแมงมาก
ค่ะ ใช่ใช่เมื่อกี้มีการฝึกใช่
มีหลักสูตรปฏิบัติ มีหลักสูตรเกี่ยวกับการต่อสู้ป้องกันตัว
อืม
มีหลักสูตรเกี่ยวกับหลายๆอย่างนะฮะเห็นว่าการมีการใช้อาวุธด้วยที่คุณจูนไปสัมผัสมา
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เราไม่เก็บสตางค์ใดๆนะครับสำหรับผู้เข้ารับการฝึกอบรมจัดฝึกอบรมให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ
ค่ะ ค่ะ อืม แล้วผลที่ผ่านการฝึกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
มีทำงานในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็คือหลักสูตรนี้เราเอา ยามที่ยังไม่ได้รับรับการฝึกอบรม
อืม
ในส่วนราชการทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
มาอบรม
อืม
ฉะนั้นผลที่จบออกมาคือเขาก็กลับไปทำงานอย่างมั่นคง และที่สำคัญคือเขารับรายได้เพิ่มขึ้น นะครับ
อืม
ยามนี้เขาจะประกอบอาชีพที่ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ไม่ได้แปด
ค่ะ
ชั่วโมง ฉะนั้นค่าใช้จ่ายเขาจะได้แรงครึ่ง
อ๋อ อืม
นะฮะ จาก สามร้อยสามสิบ กว่าบาทก็จะคูณอีกแรงครึ่งก็ สี่ร้อยห้าสิบ หกสิบ บาทประมาณนี้
อืมถ้ามาฝึกอบรมแล้วก็ไปประกอบอาชีพเป็นผู้รักษาความปลอดภัยก็จะได้เยอะกว่า
ครับ ได้เยอะกว่าเพราะถูกต้องมีกฎหมายรองรับอย่างชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ผมขออนุญาตฝากไปถึงผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่หรือประกอบอาชีพเกี่ยวกับ security นะครับ หรือรักษาความปลอดภัยนะครับ ว่าสิ่งสำคัญคือคุณจะต้องผ่านการฝึกอบรมแล้วเนื่องจากเรามีกฎหมายนะครับ ถ้าปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ผ่านการฝึกอบรมถือว่าผิดกฎหมายนะครับ ก็อยากจะให้เชิญชวนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้รับการฝึกอบรม หรือยังไม่มีวุฒิบัตรที่เกี่ยวข้องกับการฝึกอบรมตามพระราชบัญญัติส่งเสริม ของพรบ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในครั้งฉบับนี้นะครับ ก็เชิญชวนมาอบรมหรือติดต่อประสานงานได้ที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ ทางพัฒนาฝีมือแรงงาน สี่สิบสาม ตากพร้อมที่จะดำเนินการให้นะครับ
ได้ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผอมากนะคะที่มาพูดคุยกับเราค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับวิทยากรกันดีกว่าค่ะว่าในหลักสูตรนี้มีการฝึกอบรมอะไรบ้างค่ะและตอนนี้นะคะจุนก็อยู่กับวิทยากรของหลักสูตรนี้ค่ะจ่าเอกวิวัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ อาจารย์คะจุนอยากทราบจังเลยค่ะว่าในการเรียนการสอนของหลักสูตรนี้ค่ะมียังไงบ้างคะ
ครับ คือ หลักสูตรเนี้ยมันเป็นที่มาของระเบียบพรบ การรักษาความปลอดภัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ค่ะ
เนื่องจากในปัจจุบันเนี้ยบริษัทรักษาความปลอดภัยเนี่ยมันเกิดขึ้นเยอะ
ค่ะ
ทางผู้ที่มีความรับผิดชอบต่อหลักสูตรเนี้ยก็เลยจัดให้มีการอบรมเพื่อขอรับใบอนุญาต ในการที่จะเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยจะต้องผ่านการอบรมหลักสูตรนี้
ในหลักสูตรนี้ก่อนค่ะ
นะครับ ใช่ แล้วก็เมื่อเข้ามารับการอบรมที่นี่เราก็จะสอนในเรื่องของระเบียบแถว การ ปฏิบัติเรื่องของการวิ่งการออกกำลังกายแล้วก็มีเรื่องของ
อืม
วิชาความรู้เกี่ยวกับธุรกิจการรักษาความปลอดภัย
ก็คือเริ่มตั้งแต่พื้นฐานก่อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พื้นฐานก็คือเรื่องของระเบียบแถว
ค่ะ
แล้วก็ให้รู้ภาพรวมว่าธุรกิจรักษาความปลอดภัยเนี่ยมีอะไรบ้าง
ค่ะ
นะครับแล้วก็พอหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มสอนเรื่องของ การปฐมพยาบาล ซึ่งเป็นมีความจำเป็นสำหรับ
อืมค่ะ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ค่ะ
มีลักษณะของการต่อสู้ด้วยมือเปล่านะครับ
อืม
มีการผจญเพลิง
ค่ะ
คือเมื่อเวลา ผจญเหตุการณ์ต่างๆเราก็จะ
ก็เหมือนจำลองเหตุการณ์ใช่ไหมคะว่า
ใช่ครับเราจะมีทั้งภาคทฤษฎี
ถ้าสมมติว่าเราเป็นเอ่อเอ่อผู้รักษาความปลอดภัยอย่างเงี้ยจะต้องเจอเหตุการณ์อะไรบ้างอย่างนี้ใช่ไหม
มีปฏิบัติ ครับ ใช่ครับและในปัจจุบันที่เราเพิ่มเข้ามาก็คือเรื่องของ จับงู
อ๋อค่ะ
นะครับมันเป็นภารกิจหลักแทบจะเป็นภารกิจหลักในหมู่บ้านใน
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
ในสถานที่ต่างๆนะครับ
ค่ะ
เราก็จะมีทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะ ทำให้พนักงานรักษาความปลอดภัยของเราเนี่ยแตกต่างจากคำว่ายามก็คือเราสามารถที่จะสอนเรื่องของการวางกำลัง
อืม
ว่าเราจะจัด พื้นที่รักษาความปลอดภัยในแบบไหน
อ๋อในแต่ละบริเวณที่ไปเราไปประจำการใช่ไหมคะเรียนหลายอย่างอย่างเงี้ยค่ะเราใช้ระยะเวลาในการเรียนนี่กี่วันคะ
นี่ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับหลักสูตรจะเป็นหลักสูตร สี่สิบชั่วโมงนะครับใช้เวลาที่นี่เนี่ยคือห้าวันเต็มตั้งแต่
ค่ะ อืม
แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เช้ามานี่เราจะต้องทำยังไงบ้างคะ
เช้าก็เรียกแถวแล้วก็ออกกำลังกายนะครับแล้วก็มีฝึก
ค่ะ
ระเบียบแถว
ทำไมจะต้องมีการออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ด้วยคะ
มี คือ ความแข็งแรงครับ
ค่ะ
ของรปภ
ค่ะ
ถือว่าเป็นปัจจัยหลัก
อืมค่ะ
นะครับเพราะว่าคือหนึ่งเลยเนี่ยผมเคยพูดกับผู้เข้ารับการอบรมเนี่ยว่าผมจะเปลี่ยนยาม
อืม
ให้เป็น พนักงานรักษาความปลอดภัยเพราะเมื่อก่อนในยามเนี่ยใครเป็นก็ได้
ค่ะ
แต่ตอนนี้ถ้าไม่ได้รับการฝึกจะไม่สามารถประกอบอาชีพพนักงานรักษาความปลอดภัยได้
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่มาให้ความรู้แก่เราทุกคนนะคะเดี๋ยวอยากจะให้อาจารย์พาไปชมการฝึกอบรมกันหน่อยค่ะไปกันเลยค่ะ
ครับ ยินดีครับ
และตอนนี้นะคะจุนอยู่กับผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมในหลักสูตรนี้ค่ะนั่นก็คือพี่กบนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะพี่กบ
ครับ ครับ
พี่กบคะทำไมพี่กบถึงอยากมาฝึกอบรมในหลักสูตรนี้คะ
อ๋อที่แรก ผมคิดจะไปสมัครรปภกลางคืนเป็นอาชีพเสริมนะฮะ
ค่ะ
แล้วทีนี้รปภถ้าไม่เคยผ่านการอบรมมาเขาจะการจะไปทำงานรปภนี่ยาก
อืมอืมค่ะ
แล้ว มันต้องมีใบประกอบอาชีพรปภด้วย
ค่ะ
ผมเห็นว่าที่เนี่ยเปิดหลักสูตรรปภแล้วจบแล้วสามารถไปขอใบที่ไปเป็นรปภ
ใบประกอบเหมือนเป็นประกอบอืมค่ะ
ฮะ จากสถานีตำรวจเนี่ย
ค่ะ
ก็เลย ต้องมาอบรมครับเพื่อเอาใบ
ค่ะ
คุณวุฒิเนี้ยไปสมัครงานครับผม
อืมค่ะ
อืม
แล้วทราบข่าวว่าที่นี่มีการฝึกอบรมได้ยังไงคะ
พอดีผมเปิดดูที่เว็บไซต์อะครับแล้วผ่านตาพอดีเปิดเจอที่สพลตากและเห็นมีช่วงอบรมนี่ผมเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
ลองสมัครดูครับว่าเขาเปิดอบรมไหม
ค่ะ เป็นยังไงคะบ้างคะบรรยากาศในการฝึกอบรมของที่นี่
อืม ก็เข้มข้นดีครับก็ได้ความรู้ดีแล้วก็
ค่ะ
ได้ทักษะหลายอย่างที่ถ้าไปทำงานรปภแล้วมันก็ได้ใช้งานครับ
อืม อืมแล้วต่อไปฝึกอบรมเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปทำอะไรต่อคะตอนนี้
ครับ ก็ต้อง เอ่อไปที่สถานีตำรวจเพื่อไปติดตามใบประกอบอาชีพรปภ
ค่ะ
ก่อนครับแล้วถึงจะไปติดต่อผู้
ค่ะ
ว่าจ้างว่าเออเนี่ยผมผ่านการอบรมแล้วแล้วก็เนี่ยต้องการมาทำงานเป็นอาชีพเสริม
อืม ค่ะ
อย่างที่เอ่อแผนกรปภกลางคืนอย่างเงี้ยฮะก็
อืมค่ะ
สมัครงานต่อไปครับ
ก่อนหน้านี้พี่กบทำอะไรอยู่คะ
ผมเป็นผู้ช่วยช่างอาคารนะครับก็ผมก็ทำเป็นช่าง maintenance ซ่อม
อืม
ระบบไฟฟ้าประปาแอร์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะแล้วรายได้ก่อนหน้านี้เท่าไหร่คะ
มันก็ตกประมาณ วันละห้าร้อยบาทนะเดือนหนึ่งก็ประมาณแค่ประมาณหมื่นห้าเนี่ยครับ
อืม พอใช้ไหมพอใช้ไหมคะ
มันก็จะค่อนข้างจะไม่พอใช้ครับอืมก็มีพักพวกกันก็
อืม ค่ะ
บอกว่าเนี่ยเออถ้าจะทำก็ต้องไปเอาใบนี้มาแล้วก็ถึงจะ
อืมก็เลยอยากหาอาชีพเสริมในตอนกลางคืนอย่างนี้หรือเปล่า
ติดต่อให้ ครับใช่อืม
ค่ะแล้วคิดว่าอาชีพนี้จะจะสามารถสร้างรายได้เราได้ประมาณเท่าไหร่คะ
เท่าที่ผมเคยฟังมานะรปภบางคนนี่มีอาชีพเป็นเงินเดือนเกือบสองหมื่น
อืม
กว่าบางคนได้นะเขาตก
ค่ะ
ค่าแรงวันละหกร้อยเจ็ดร้อยอ่ะ
ค่ะได้ค่าแรงสูงเหมือนกัน
อ่าเขาอืมใช่มัน
ค่ะ
เป็นเงินเดือนสองหมื่นกว่าได้อะเกือบสามหมื่นบางคนทำ
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่ครูฝึกเขาแนะนำสุวรรณภูมิใช่ไหม
ค่ะ
สนามบินอ่ะมันก็ค่าแรงสูง
ค่ะ อืม
ครับแต่ผมต้องการเพียง ไปทำอาชีพเสริมนะฮะอืมก็คือหลังจากที่
ค่ะ หลังจากที่ว่างจากงานประจำ
ผมมีงานประจำเลยใช่ ครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่กบมากๆนะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
และนี่นะคะก็คือเสียงอีกหนึ่งเสียงนะคะจากผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันอีกหนึ่งท่านนะคะ
ครับ สวัสดีครับกับผมพลทหารณัฐโชติสุภเลิศชื่อเล่นชื่อโชติครับ
โอ้โหเข้มแข็งอย่างนี้เคยเป็นทหารกันมาก่อนหรือเปล่าคะเนี่ย
ครับเป็นพลทหารอยู่ครับ
อ๋อเป็นพลทหารอยู่นะคะและนี่นะคะก็คือน้องโชคค่ะผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมในหลักสูตรนี้นะคะทำไมถึงอยากจะมาฝึกอบรมในหลักสูตรนี้ล่ะคะ
ครับ เอ่อผมเป็นทหารผัดปลดครับที่ใกล้จะปลดแล้วของเดือนหน้าครับก็เลยมาฝึกวิชาชีพไว้สำหรับ เอ่อเผื่อว่า ปลดไปแล้วไม่มีงานทำหรือว่าสนใจตรงนี้ก็สามารถทำงานได้ครับ
ค่ะเขาให้มาเรียนเลยเหรอคะหรือว่ายังไงคะ
อันนี้เอ่อเป็นนโยบายของกองทัพบกครับของมทบครับ
ค่ะที่เขามีการกระบวนการยังไงบ้างคะ
เขาก็ ให้เราแบบ ลงสมัครมาว่าเราอยากมาไหมมันเป็นวิชาชีพที่เราแบบเรียนไว้ติดตัวได้ครับสามารถเอาไปประกอบอาชีพได้
ค่ะ
แล้วก็เป็นวิชาป้องกันตัวของตัวเองด้วยครับ
อืมค่ะ แล้วตอนเรียนเนี่ยเขาสอนอะไรบ้าง
อ่าสอน อ่าเราป้องกันจาก อ่าอาวุธพวกอาวุธมีดหรือว่าปืนป้องกัน
อืม อืม
แบบให้มันไม่เกิดอันตรายกับเราได้พอได้อยู่ครับ
เป็นยังไงฝึกหนักไหม
อ่า ไม่หนักเท่าไหร่ครับว่า
อืมถ้าเทียบถ้าเทียบกับที่อยู่ข้างในนี่เป็นยังไงบ้าง
ได้ความรู้เต็มๆเลยครับ อ่าก็
<laughs>
สบายหน่อยครับ
อ๋อสบายขึ้นมาหน่อยใช่ไหม
ครับ
แล้ววิทยากรที่นี่สอนเป็นยังไงบ้างคะ
สอนดีครับเข้าใจง่ายเลยครับเป็นกันเองมากครับผม
อืม อืมอยากจะให้น้องเชิญชวนหน่อยคะว่าผู้ที่สนใจที่จะมาฝึกอบรมอะต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับสามารถสมัครไปที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานทั่วประเทศได้เลยนะครับมาด้วยครับมีความรู้ไว้ติดตัวไม่เสียหลายครับ
ได้ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องโชคมากนะคะ
ครับ ครับ
และนี่นะคะก็อีกเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะของที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้มีการฝึกอบรมค่ะ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้มีการฝึกอบรมอีกหลากหลายหลักสูตรนะคะ ซึ่งทุกท่านนะคะที่สนใจฝึกอบรมนะคะ สามารถติดต่อได้ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน และสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานทั่วประเทศ หรือกดสายด่วนกระทรวงแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หก กดสี่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจูนก็ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ